ไปนะ
ไปเลย
โอเค อ่ะปางเขาบอกว่าเรียกว่าประเดิมรางวัลแรกเลยตั้งแต่ก้าวเข้าวงการวันนี้ไปรับรางวัลอะไรเอ่ย
ครับ วันนี้ปังมารับ รางวัลสาขานักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมครับ
เออเป็นไงบ้างความรู้สึกรางวัลแรกของเราเลย
ความรู้สึกคือตื่นเต้นมากครับพี่ตื่นเต้นแบบ
เออ
โอ้โห เรา ได้รางวัลนี้มาก็ภูมิภูมิใจมากๆครับ
เออ เออ แต่ก่อนหน้านี้บอกว่าฝึกเป็นดาราตอนนี้ก้าวขามาเป็นดาราเต็มตัวแล้วเป็นไงบ้าง
อ๋อ ปรับเอาจริงๆคือปรับตัวไม่ค่อยทันครับพี่แต่ก็ แต่ก็ พยายามที่จะพัฒนาแล้วก็ ตั้งใจตั้งใจทำผลงานออกมาครับ
เออต้องบอกว่าหลายๆคนช่วงนี้เนาะก็หลายๆคนก็เขาเรียกว่าให้ความบอกว่าให้การบ้านเราไปทำอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างสำหรับตัวพี่ปังเองเออ
ครับ ครับ <laughs> ก็ตามตามทวิตตามอะไรอย่างนี้แหละครับก็ ปังก็ไปศึกษาไปศึกษามาจริงๆแล้วก็พยายามที่จะตามตามแฟนคลับให้ทันอะไรอย่างนี้ครับ ตามหมามีอะไรท่าต่างๆนี้ครับก็พยายามที่จะ ไม่ให้เกิดเกิดเหตุการณ์ที่ผมจะงงจะงงตอนณจุดนั้นนี้ครับ
อ่าอ่าอ่า
การการเรียก
ดาราหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นยังไงบ้างหลักสูตรดาราตอนนี้
อืมก็คือทำให้ผม มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ อืม โฟกัสกับตัวเองมากขึ้นครับ
อ่า
อ่า
พี่พี่ก็พี่พี่เขา train ยังไงบ้าง พี่พี่ก็จะเพราะว่าเราบอกว่าเฟิร์สวันเขาบอกว่าเราคือลูกศิษย์อันดับหนึ่งของเขา
อันดับหนึ่งของเขาอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
เขาเขาบอกว่าสอนมา
เออเป็นโนหนึ่ง
โนหนึ่งเลยเหรอครับ
ครึ่งคอร์สแล้วตอนนี้ตอนนี้
เขาบอกเออ
อืมก็เป็นโนหนึ่งจริงๆครับก็ รับช่วงต่อมาจากพี่เฟิร์สวันครับผมก็
อ่า
พอความมั่นใจยังไม่เท่ายังไม่เท่าพี่เฟิร์สวันเท่าไหร่แต่ก็
เออ
อยากจะ ได้สักนิดนึงก็ยังดีครับ
อ่าเดี๋ยวจะเขาแฟนๆเนาะแฟนๆเขาแบบว่าก็มีการเขาเรียกเขาให้กำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยหลายๆหลายๆทางอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ส่วนตัวแล้วเราเป็นไงบ้างบางทีแบบ
อืม
เจอกำลังใจจากจากแฟนๆแบบนี้
รู้สึกรู้สึกดีใจมากครับเพราะว่าตั้งแต่ผมเจอแฟนๆมา คือแฟนๆน่ารักมากทำให้ผมแบบ happy happy อะครับผมพอได้เห็นแบบรอยยิ้มแล้วก็ได้เห็นแบบผลตอบรับที่ดีแล้วก็เห็นพวกเขาน่ารักอะไรอย่างนี้ครับ
เอ อ
ผมก็ happy แล้วก็ พยายามน่ารักอยู่แล้ว
ช่วงนี้จะต้องให้แม่แม่ช่วยก่อนนะ
ก็ช่วยช่วยก่อนก็ได้ครับช่วยช่วยก่อนก็ได้ครับ
เอาแม่แม่ต้องช่วยก่อนนะ แม่ต้องเลี้ยงปังก่อน
<laughs> ใช่ครับ
เอออ่ะพูดถึงกระแสหน่อยนะค่ะ
ครับ
อ่างานบุญเขมจิราอะไรอย่างเงี้ยถึงถึงเราจะมาน้อยแต่เรามานะ
ครับ อืมใช่ครับ
เออเป็นไงบ้างสำหรับการเตรียมเขาเรียกว่าอีนอลเอ่อ final อี พี อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนตัวของพัดล่ะ
อืมกับ กับ part หลังยังยังไม่ออกมาแล้วครับผมจะไม่ออกมาแล้ว
นี่เพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว
<laughs> ก็จบตั้งแต่ อี พี สี่ แล้วครับแล้วก็แต่แต่วันที่
เออ
ยี่สิบห้า นี่จะมีโชว์จะมีโชว์ที่ทำให้ทุกคนหายคิดถึงปังอยู่ครับ
อ่า
อ่า
ครับ
ถึงจะมาน้อยแต่หลายคนก็จดจำนะสำหรับ part ของเราเองนี่
ใช่ครับ ครับ
มันรู้สึกไงว่าที่คนจดจำได้
ก็ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณเขมจิรามากๆเลยครับ แล้วก็ขอขอบคุณตัวละครชยศมากที่ทำให้ผมได้รับโอกาสแล้วก็โชว์ทำผลงานออกมาให้ทุกคนแบบจดจำได้อะไรอย่างนี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามปังด้วยครับ
เออตอนนี้ไปมหาลัยเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าเพื่อนๆที่มหาลัยเดี๋ยวนี้เริ่มกรี๊ดแล้ว
อ๋อครับผมก็รู้สึกรู้สึกก็รู้สึก
เออ
เป็นกันเองเหมือนเหมือนเดิมนี่นะครับ เหมือนแบบเวลาเจอผู้คนทั่วไปอะไรอย่างนี้ครับ ก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับ
ยังเขินอยู่ไหมยังเขินอยู่ไหมบางทีเพื่อนเพื่อนเพื่อนแซวอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีมีเขินครับ ใช่ครับ
ท่านดาราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ก็ยังมีเขินนิดหน่อยครับ
อ่ะ
แล้วเริ่มชินกับการใช้ชีวิตเป็นดาราหรือยัง
อืมเริ่มเริ่มชินเริ่มชินมากมากยิ่งขึ้นแล้วครับ
เพราะช่วงนี้เราอีเวนต์เราก็เยอะนะเดี๋ยวนี้อีเวนต์เราเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
การรับมือกับเออเขาเรียกว่าเป็นแฟนแม่แม่ยังไง
อื ม ครับ ก็เริ่มเริ่มเริ่มเป็นตัวเองมากยิ่งขึ้นมากกว่าครับ เวลาออกอีเวนต์อะไรอย่างนี้ครับ ก็จะจะจะไม่ค่อยติดขัดอะไรแล้วนะครับ ผมก็พอหลังจากอีเวนต์จบ ผมก็จะกลับมาทำการบ้านต่อ
อ่
อ่
มา
า
า
ฝึกฝึกฝึกฝนตัวเองต่อครับ
แต่แม่แม่เขามีอะไรมาใหม่ๆมาเซอร์ไพรส์เราตลอด
อืม
รับมือยังไง
อืมรับมือเท่าที่รับมือได้ณณณตอนนั้นครับ
ก็ไม่
อันไหนรับไม่ได้ก็ก็
อันไหนเราไม่ได้ก็
ใช่ครับ
ก็ปล่อยก็เออ
ไปก่อน
ใช่อันอันไหนไม่
ปล่อยปล่อยจอยไปเนาะ
เออ
ไม่ได้ถ้าเราพยายามจะวิ่งตามทันตอนนั้น ผมก็น่าจะ
เออไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ถึงไปไม่ถึงครับ
เออ
อ่า
เออขอเรียนรู้
ไม่ถึง
ครับ
ก่อน
อ่า
ใช่ครับ
เออ
เออ
แต่ครั้งหน้าค่อยเราค่อย
ส่งกันบ้าน
จดกลับ
ใช่ครับขอเวเวลาผมไม่รู้ก็กลับกลับไปศึกษาศึกษา
ทำกันบ้านก่อน
อ่า
ก่อนครับ
อ่า
ทำการบ้านก่อนครับ
อ่าท่องโซเชียลบ่อยไหมคะเพราะว่าแม่แม่ในโซเชียลค่อนข้างที่จะ
ใช่เพราะเดี๋ยว
เยอะอยู่นะ
เพราะเราเดี๋ยวนี้เราก็ทำคลิปบ่อย
ใช่ครับ แต่ส่วนมาก <laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นโซเชียลเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็จะดูจะดูบ้างครับ อะไรที่เป็นกระแสอะไรก็จะดูครับ ศึกษาตลอดครับ
อืม
แต่ไม่ติดขนาดนั้นครับ
อ่า
อ่ะสุดท้ายเนาะอ่ะ
ครับ
ให้ฝากติดตามปังหน่อยเนาะแล้วบอกว่าดาราหน้าใหม่
อ๋อ
เออ
ก็ขอฝากติดตามดาราหน้าใหม่กันด้วยนะครับ ผมปังพิรุฬห์วัฒน์ครับ จากซีรีส์เขมจิราต้องรอดครับ
โอเคค่
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ครับ
พี่ปังมองตรง